สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการ รีวิวขายแท่นชาร์จแบตเตอรี่ของยี่ห้อ Panasonic นะครับ เป็น Panasonic FS5 นะครับ มีแค่แท่นชาร์จนะครับ ไม่ใช่กล้องนะครับ กล้องไม่อยู่แล้วนะครับ มีข้างในเปิดเข้ามาเนี่ย เหมือนยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ ดูว่าเหมือนยังไม่ได้ทันใช้เลยนะครับ charger LUMIX DE-A91 นะครับ ดูครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมมองมาดูสินี่ครับ ยังขาวยังสวยใสปิ๊งเลยนะครับ เหมือนยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ คู่มือก็มีอยู่นะครับในนี้นะครับ นี่ก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปชาร์จนะครับ โอ้ใหม่มากนะครับ Panasonic LUMIX นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย Data หรือว่าสาย USB น่าจะยังไม่ได้ทันใช้ครับดูครับนี่ยังมี ไอ้นี่มัดไว้อยู่นะครับ ยังไม่ทันได้ใช้นะครับ ดู ยังคงใหม่อยู่เลยนะครับ เป็นสาย Data นะครับตัวนี้ นี่ครับสายเสียบ เข้าคอมพิวเตอร์ หรือว่าเข้าโทรศัพท์มือถือเรานั่นเองในการถ่ายโอนข้อมูล ถ่ายโอนไฟล์ภาพนะครับ ก็ยังคง สวยงามอยู่นะครับคุณผู้ชม อ่ะตัวนี้ ก็เป็นของแท้แน่นอนนะครับ มาจากญี่ปุ่นแท้แน่นอนยังมีใบรับประกันอยู่เลยนะครับ ในนี้มีคู่มือด้วยนะครับ เอาให้ดูนะครับ มีคู่มือนะครับ มีคู่มือก็ยังมีอยู่นะครับ ท่านใดจะซื้อไปเก็บหรือซื้อไปใช้งานจริงๆ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตัวนี้ ขาย 500 บาทนะครับ แถมสาย USB พร้อมนะครับ 500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ โทรหาผมได้เลยนะครับ 0815851998 ครับ